รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่ในเรื่องการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ท่านผู้ชมอาจคิดได้เลยว่าเป็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสักการะบูชาอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยกันค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูกันว่าทำไมอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยจึงมาตั้งอยู่หน้าบริเวณนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครูบาศรีวิชัย เป็นที่รู้จักและอยู่ในความทรงจำของชาวล้านนาคือ การที่ท่านเป็นผู้นำในการสร้างทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ อันเป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อเมืองเชียงใหม่ โดยพลังศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐ โดยเริ่มลงมือสร้างเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2477 เวลา 10 นาฬิกา ณ เชิงดอยสุเทพ ด้านห้วยแก้ว โดยมีพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์ ผู้ครองนครเชียงใหม่เป็นผู้ขุดจอบเป็นปฐมฤกษ์ ซึ่งการสร้างถนนสายนี้ใช้เวลาเพียง 5 เดือนกับ 22 วัน จึงแล้วเสร็จและปล่อยให้รถขึ้นลงได้ เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2478 ปัจจุบัน ณ บริเวณที่ท่านได้ทำพิธีลงจอบแรกในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ มีอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยประดิษฐานอยู่ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ศรัทธาประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้และร่วมรำลึกถึงนักบุญนักพัฒนา ซึ่งไม่มีผู้ใดเปรียบเสมือนไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบัน สิ่งของสักการะกราบไหว้ครูบาศรีวิชัย หมากพลู ถวายให้ครูบาศรีวิชัยเพื่อขอโชคขอลาภ เป็นของราชบริพารของครูบาศรีวิชัย นักษัตรตามปีเกิด ถวายขอให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ดีมีสุข ช้างม้า ถวายเป็นทาสบริวารของครูบาศรีวิชัย ดอกดาวเรือง หมายถึง การถวายเพื่อขอความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเอง ดอกบัว ดอกบัวคือดอกไม้ของพระพุทธเจ้า การสักการะบูชาครูบาศรีวิชัย จะใช้ธูป3ดอก เทียน1เล่ม ดอกดาวเรือง1พวง ดอกบัว1ดอก และแผ่นเปลวทองคำ สิ่งของอื่นๆที่จะนำมาสักการะเพิ่มเติม ก็ตามศรัทธาของผู้มากราบไหว้บูชาอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย
สุดท้ายนี้เราก็ได้รู้ทั้งเรื่องราวประวัติในการก่อตั้งอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย อีกทั้งวิธีการสักการะบูชาครูบาศรีวิชัย เพราะครูบาศรีวิชัยท่านได้สร้างคุณประโยชน์แก่พุทธศาสนาและประชาชนสุดคณานับ ท่านไม่เคยได้รับสมณศักดิ์ใดๆนอกเสียจากความเป็นพระครูบาศรีวิชัย เพราะท่านเป็นพระนักบุญแห่งล้านนา เป็นพระของประชาชน สำหรับวันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วคุณล่ะมาเชียงใหม่เคยมากราบไหว้ครูบาศรีวิชัยแล้วหรือยัง
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง